สวัสดีครับผม วันนี้เราเล่นที่ไหน
วันนี้เราโกกพระนะครับไร่ฟอเรนต์นะครับยี่สิบสามนะครับ
อ่า
อ่าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
หนอนึกว่านครปฐม
แหมไม่ใช่นะครับ
และวันนี้เราแวะอยู่ที่นี่ครับผมที่ปั๊ม มาดูกันว่า ก่อนที่เราจะไปงานนะครับ น้องนิวกับผมจะกินอะไรเอานิวพา
อันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปซื้อเพราะว่าถ้าแวะปั๊มนี้ผมจะต้องกินร้านนี้ตลอด
อ่าไปดูกัน อะไรฮะ
ข้าวเหนียวหมูครับมีเนื้อมีหมูนะครับหมูฝอยหมูชิ้นเนื้อ
นี่
นะครับ
นี่คือบอกเลยว่าเป็นร้านประจำเลยใช่ไหม <laughs>
ใช่ถ้าแวะที่เนี่ยผมจะต้องซื้ออันนี้คือปั๊มชัยโยนะครับ
และและเรากินอะไร
เราส่วนใหญ่กินข้าวเหนียวครับคุณหมูให้คนอื่นกิน
<laughs> ก็นี่ครับก็จะกินกันประจำ
อันไหน
ใช่ครับ
แล้วเราก็มาเจอนางเอกลิเกฮะ
อุ้ยเธอติดขนตามางานแล้วเหรอ
<laughs>
แต่ขอบคุณพี่แชมป์นะคะ ที่พี่พี่แชมป์จะเลี้ยงในวันนี้
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวดูพูดออกไลฟ์ด้วย
อ่า
ผมเลี้ยงได้ฮะ นี่นะครับ ก็ฝากช่องน้องฟางด้วย ฟางไอเฟลใช่ปะ
ล่าสุดก็จ่ายเองค่ะ
<laughs> เฮ้ยฟางชื่อช่องอะไรนะ
ครอบครัวไอเฟล
นี่
ฟางไอเฟล
ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
อ่าโอเค
หมูฝอยหมูฝอยหนึ่งครับแล้วก็อันนี้
นี่ดูนิวสั่งดูนิวสั่ง
หวานหมูหวานใช่ไหมครับอย่างละหนึ่งครับ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวดูนะฮะพี่แชมป์จะทานอะไรฮะ
ผมเหรอ ผมขอเป็นอัน ไอ้นิวกินอันนี้พี่กินอันนี้นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้หมูหวาน
เออพี่หมูหวานดีกว่า
หมูหวานหนึ่งห่อใช่ไหมครับ
ครับผม แล้วข้าวเหนียวให้พี่ด้วย
ได้ครับหมูหวานนิดหนึ่งห่อครับทั้งหมดเป็นสามห่อครับผม
อ่า โอเค
ไม่บอกแล้วครับว่า อ๋อ
อ่า
ขอบคุณครับ
อันนี้เท่าไหร่นะครับพี่
อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะครับอ่า
เก้าสิบบาทครับผม แล้วก็มาดูผมก็นิวนิวเอออ่ะ
ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะตั้งอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาเล่นกันไปโชค
เออ อ่า
ถ้าใครแพ้คนนั้นจ่าย
ตกโอเคนะ ต่อหน้าไลฟ์เลยนะ
อ่ะ ถ้าใครแพ้คนนั้นจ่าย
ทุกคนฟังนะ เขาบอกว่าใครแพ้คนนั้นจ่ายอ่ามา
อ่าเดี๋ยวของเราต้องหนึ่งสองสามลงใช่ไหม
อ่าได้ได้
อ่า
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามอ่ะอ้าวแพ้คุณพี่แชมป์แพ้ผมครับจ่ายครับ
ไม่ คนคนชนะจ่ายไม่ใช่เหรอ
อ่ะ คนชนะจ่ายมีงี้ด้วยเหรอ
<laughs> โอเค โอเค
โอ้
ผมยอมรับว่าผมแพ้ โอเค ผมจ่ายโอเคโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปกินอะไรต่อนะฮะ
โห โอเคได้
นิว เราซื้อหมูแล้วจะจะไปกินอะไรต่อ
นี่ครับทุกคน ตอนนี้เราได้ทุกคนอ่ะตอนนี้เราได้ทุกคน ตอนนี้เราได้หมูแล้วเราได้กับข้าวแล้วเราได้อาหารแล้วเหลือน้ำครับ
<laughs> อ่า เหลืออะไร เอาเฮ้ย ผมขอ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำกินกัน
อ้าวผมเห็นแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำกินกันนะฮะ
นี่ อเมซอนนะครับ
ใช่
เราก็จะไปซื้อน้ำอเมซอนนะครับผม ก็นี่คือเป็น บรรยากาศที่พวกเรามาแวะปั๊มกัน
ใช่ ใช่
นี่ก็คือบรรยากาศที่พวกเราเวลาลงปั๊มเราก็จะจะแบบนี้กันนะครับผมยังไงก็
ใช่ครับผม
ฝากช่องไอ้แชมป์แล้วก็
นิวแมวเซาครับผม
ไปติดตามนิวกันด้วยนะครับผม
สามใช่ครับ สามคำเท่านั้นครับ
โอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ